มากินอาหารให้เป็นยากันค่ะ กับอาหารที่มีคุณสมบัติช่วยบำรุงอวัยวะในร่างกาย อาหารที่เรากินมีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก อาหารบางชนิดมีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถช่วยบำรุงการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาดูกันค่ะว่าอาหารแต่ละชนิดมีประโยชน์ต่อส่วนไหนของร่างกายบ้าง หนึ่ง แครอทบำรุงดวงตา แครอทมีเบต้าแคโรทีนสูง ซึ่งจะถูกเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ในร่างกาย และวิตามิน เอ มีบทบาทสำคัญในการมองเห็นโดยเฉพาะในที่มืด ช่วยป้องกันโรคตาบอดกลางคืน นอกจากนี้ยังช่วยในการรักษาความแข็งแรงของเยื่อบุผิวในดวงตา และช่วยป้องกันโรคต่างๆที่เกี่ยวกับดวงตา เช่น ต้อกระจกและต้อหิน สอง เห็ด บำรุงหูเห็ดเป็นแหล่งที่ดีของวิตามินดี ซึ่งมีความสำคัญต่อการดูดซึมแคลเซียมและฟอสฟอรัส ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง นอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบและป้องกันการเกิดโรคที่เกี่ยวกับหูชั้นใน เช่นโรคเมเนีย สาม ถั่วแดง บำรุงไต ถั่วแดงมีโปรตีนสูงและเป็นแหล่งที่ดีของไฟเบอร์ ซึ่งช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และลดความดันโลหิตนอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันการเกิดโรคไตและโรคเรื้อรังที่เกี่ยวกับไต สี่ มะเขือเทศ บำรุงหัวใจ มะเขือเทศมีไลโคปีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพในการลดการเกิดออกซิเดชันของไขมันในเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด นอกจากนี้ยังมีวิตามินซีและโพแทสเซียมที่ช่วยในการควบคุมความดันโลหิต และลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ ห้า วอลนัท บำรุงสมอง วอลนัทมีกรดไขมันโอเมก้าสามสูง ซึ่งมีความสำคัญต่อการทำงานของสมองและระบบประสาท กรดไขมันโอเมก้าสาม ช่วยในการพัฒนาของสมองและป้องกันความเสื่อมของเซลล์ประสาท นอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบและป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ หก อะโวคาโด บำรุงมดลูก อะโวคาโดมีกรดโฟลิกสูง ซึ่งมีความสำคัญต่อการพัฒนาของทารกในครรภ์ และนอกจากนี้ยังมีไขมันดีที่ช่วยเสริมสร้างฮอร์โมนเพศหญิง และการทำงานของมดลูก และนี่ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างของอาหารที่มีคุณสมบัติที่ช่วยบำรุงอวัยวะต่างๆในร่างกายค่ะ ซึ่งการรับประทานอาหารที่หลากหลายและมีประโยชน์ สามารถช่วยให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่ดีได้อย่างยั่งยืน บำรุงดูแลสุขภาพด้วยวิธีธรรมชาติตั้งแต่เนิ่นๆ กินเพื่อสุขภาพ ใจดีกับร่างกาย กินให้เป็นยากันค่ะ อย่ารอให้ป่วยขึ้นมาจนต้องกินยาเป็นอาหาร การแพทย์จีนสมัยใหม่ เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ในรูปแบบสารสกัดเข้มข้น เน้นปรับสมดุลของร่างกาย เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีแบบองค์รวม การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า